มาแล้วจ้า วันนี้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ วัดเทพสุรินทร์ สถานที่ที่เราคุ้นเคย ความมาเป็นประจำ
ตบมือเป็นแรงใจให้สามศิลปินพระเอกแน่พี่น้องครับอนุโมทนาบุญน้องพี่น้องเสียสละเงินในกระเป๋ารวมเป็นบุญร่วมเป็นทานสำหรับค่ำคืนของวันนี้นะครับพี่น้องทางไหนทำบุญกับทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วพี่น้องเข้าส่งมาลำด้วยอยู่ดีมีแห้งคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองลำด้วยเงินทองใจเจ็บใจจนพี่น้องเข้าเป็นเศรษฐีรวยแบบผู้มีเหตุผลงวดที่มาให้ถือสามโตน้ำกันเบิร์ทุกคนเด้อให้พี่น้องคนไปซาวอ่ะพี่น้องผู้ที่ถือรางวัลที่หนึ่งแน่ฝากศิลปินพระเอกสามท่านสามคนพี่น้องครับมือนี้อยู่น้ำพี่น้องจนสอดแก้
อีกก่อนกับมา
แถมสอนวิจัยคิดซื้อพระเอกว่าออก อาร์ตอัตชัยพร้อมครับน้องอาร์มวุฒิชัยครับศิลปินพระเอกใหม่ร่วมสร้างสรรค์
บิดมีไปตั้งโดนเลย
ศิลปิน ศิลปะบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยสำหรับค่ำคืนของวันนี้ในฤดูกาลปีนี้ให้พี่น้องสุรินทร์เข้าสนับสนุนในเรื่องพี่น้องครับว่าจะเป็นศิลปินเก่าศิลปินใหม่เข้าไปยังเพิ่มเติมเสริมทัพอยู่ผู้เก่าก็ยังอยู่คือเก่าผู้ใหม่มาเสริมเติมเพิ่มเติมเสริมทัพเนาะนะครับให้พี่น้องครับแข่งคือเก่าเป็นหมอลำจะต้องมีพี่มีน้องเมื่อนี้มาขอเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องสุรินทร์คือเก่าไปเอาไปไป พอกันในส่วนรับเรื่องก็ขอทำน้องขอนแก่นพี่น้องครับกับสามศิลปินพระเอกขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจพี่น้องแฟนครับเป็นเพลงอาหารนาเวทีนะครับวันนี้เสียสละเป็นอามีคาเสียสละเงินในกระเป๋าเขามากเป็นกำลังใจหมอลำใจกันหน่อยครับพ่อพี่น้องเข้าเมื่อเด้นะครับสอดแก่งเตยหน้าแล้วจะนี้จากกันพี่น้องครับขอบคุณของพี่น้องแฟนๆสำหรับค่ำคืนของวันนี้หมอลำใจกันร้อยทุกชีวิตจะจดจำไม่มีวันลืมครับด้วยความรักความเมตตาจากพี่น้องแฟนๆ
พื้น พื้นรองเท้าเจ้ากำลังอาต้องหยอดกาวไว้ในซอ
หมอลำใจเกินร้อยจึงยืนหยัดอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้แปดปีแปดฤดูกาลกับผลงานคุณภาพรับใช้พี่น้องแฟนๆกันต่อครับกับสองศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงาน เริ่มต้นกันที่ศิลปินหมอลำเมืองขอนแก่นน้องแอนอรดีมอบความสุขให้แฟนๆครับ
มาแล้ว เออ
โอ้ จะเป่าคาถามหา